สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิป Get Ready with me กันนะคะ เนื่องจากว่าคอนเทนต์นี้คือเห็นใน TikTok บ่อยมาก ก็เลยอยากมาลงในแอปแดงหรือว่า YouTube นั่นเอง อันนี้ก็คือเพิ่งตื่นมาทำนู่นทำนี่เสร็จนะคะ ก็จะมาแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวว่าจะทำคลิปลงคอนเทนต์แบบว่าใน TikTok นะคะทุกคนแบบพวกติดตะกร้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปทำคอนเทนต์เราก็ต้องแต่งหน้าก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้คือหน้าสดมาก เราก็จะใช้เหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างนะคะ ในกระเป๋าใบนี้ อ่ะอย่างแรกกันแดดหดลงนะคะทุกคนฟิล์มซื้อแบบไซส์จิ๋วมาด้วย อ่ะลงกันแดดก่อน อยู่ห้องก็ควรทานะคะทุกคน แล้วช่วงนี้สิวขึ้นแบบหนักมาก ไม่รู้ว่า ฮอร์โมนมันแบบเปลี่ยนหรืออะไร แบบสิวพงสิวผดเยอะขึ้นทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คือเข้าวงการหัตถการทำหน้าทุกคนก็คือแบบพวกฉีดอะไรเงี้ยเข้าหน้านะคะ ฟิล์มก็ไปจัดมาเลยนะคะ ทั้งหมด 6 cc ทุกคน หน้ามีความเปลี่ยนปะ คือบางคนแบบถ้าไม่ได้สังเกตหน้าจริงก็อาจจะแบบมองไม่ออกอะไรเงี้ยว่าแบบไปเติมส่วนไหนมา ก็ขอบอกก่อนเลยว่าฟิล์มไปเติมขมับมาทุกคน เพราะว่าปกติคือขมับตรงนี้มันจะยุบเข้าไปมันจะแบบตอบๆใช่ปะฟิล์มก็ไปเติมมาข้างละ2 cc ทุกคน แล้วก็ไปเติมคางให้มันแบบ ดูแบบ มีมากกว่าเดิมอีก1 cc ทุกคน เพราะว่าปกติคือเป็นคนที่แบบว่าข้างตัดข้างถอยอะไรเงี้ย ฟิล์มก็ไปเติมนะคะ เวลาหันข้างมันจะได้ดูแบบไม่ถอยอะให้มันมีออกมานิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็เลยเติมมาแค่1 cc นะคะ แล้วก็เติมปากแต่ว่าปากอะเติมนานแล้วแต่แค่แบบไม่ได้ลงว่าแบบไปทำมา เป็นประมาณนั้นไปนะคะ ปากคือ1 cc ทุกคน ปกติเขาจะเติมกัน2 cc ใช่ฟิล์มเอาแค่1รู้สึกว่าแบบ ลองก่อนอะไรเงี้ยเผื่อแบบเติมไป2แล้วมันแบบไม่ใช่อ่ะ มันก็จะแบบสลายยากนิดนึงเพราะมันเพิ่งฉีดไง มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ฟิล์มแบบปากแห้งๆ เพราะว่าแบบพอเราเติมฟิลเลอร์ทุกคน มันก็แบบต้องการน้ำแบบหนักมาก ต้องกินน้ำเยอะๆอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือลงเป็นกันแดดไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลงเป็น cushion นะคะ BNB ลงไปเลยคือช่วงนี้แบบรอยหนักมากใช่ปะก็กบไปเลยนะจ๊ะ แล้วคือช่วงนี้ก็คือเล่น Q&A บ่อยเหมือนกันหลายคนก็คือถามพิกัดกันเยอะมากว่าแบบใช้เครื่องสำอางอะไรคือฟิล์มแต่งหน้าเหมือนเดิมแทบจะแบบทุกวัน ฟิล์มก็ใช้อะไรซ้ำๆนั่นแหละถ้าแบบไม่ได้มีอะไรแบบว้าวซื้อมาแล้วแบบมันดีจนต้องแบบบอกต่อขนาดนั้น ก็จะแบบไม่ได้อัปเดต หลักๆก็คือใช้ตามกระเป๋าใบนี้เลย แต่แบบแอบน้อยที่แบบมีรอยสิว ฉันไปโดนอะไรมา แล้วคือ Get Ready with me วันนี้ก็คือแบบ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าฟิล์มตื่นเช้ามากวันนี้8 โมง ตื่นมาก็คือแบบ อาบน้ำทำโน่นทำนี่เก็บห้อง เราลงไปเอาของกินนะคะ อุ้ยแต่พอแบบว่าฉีดคางมารู้สึกว่าแบบมันดูมีคางหันข้างแล้วคือแบบ ถูกใจใช่เลยอะ คือพอเข้าวงการหัตถการทำหน้าก็คือแบบเข้าแล้วออกไม่ได้ แต่ว่ามันฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณแบบครึ่งปีอะทุกคน5-6 เดือนอะไรเงี้ยก็ค่อยไปเติมเพิ่มก็โอเคอยู่ต่อไปลงแป้ง วันนี้ออกแนวแบบโมมอยอะ แล้ววันนี้ก็คือแบบแต่งตัวแบบชิลๆอยู่ห้องก็คือใส่เสื้อซินเทจลายสตรอเบอรี่ทุกคนกับกางเกงทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วของพรมทองคือตอนแรกแบบช่วงเนี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรใช่ปะก็คือนั่งดูไลฟ์สดแบบขายเสื้อผ้าหนักมากจนแบบดูพรมทองบ่อยจัดก็คือเห็นเขารีวิวเงงตรงนี้แล้วคือมันต้องมีอะทุกคนเพราะว่าราคามันประมาณ160 170ประมาณนั้นใช่ปะแล้วฟิล์มก็แบบลองสั่งมาดูแล้วคือทรงสวยมาก ก็แบบ แต่ว่าตอนนี้กดสั่งครั้งแรกก็สั่งมา3ตัวก็คือกางเกงแบบที่ใส่2ตัวแล้วก็เป็นกระโปรงยีน1ตัว แต่ว่ากระโปรงยังไม่ได้ลองใส่แต่ว่ากางเกงอะลองใส่แล้วคือชอบมาก ทรงมันดีอะทุกคนต่อไป blush on ค่ะของ E2D นะคะที่เป็นคุกกี้ blush อะ ฟิล์มใช้ PK002 หลายคนถามเรื่อง blush เยอะมากว่าแบบ blush สีอะไรสีนี้เลย อ่ะ ต่อไป เอ๊ะ palette มันไปไหน อ๋ออยู่นี่ ก็จะเป็น ODBO 03ทุกคน อุ้ย มันจะแตกแล้วเอามันแตกแล้วทุกคนต้องใส่ฟิล์มทารุณน้องไปหน่อยฝาจะหลุดแต่ว่าเพิ่งแกะตลับนี้มาเองนะ สงสัยแบบ อยู่ในกระเป๋ารวมๆกันเยอะไป น้องแบบจะแตก แต่อยู่ห้องก็จะแต่งตามไม่เยอะทุกคน ก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือจะใช้เป็นสีกลางนะคะสีนี้ แล้วก็จะมาดัดขนตาดัดขนตา แล้วคือไม่ได้พกกระจกมาตรงนี้งงทำไมฉันไม่พกมาล่ะ ก็คือจะใช้กระจก cushion จบๆดัดขนตา วันนี้คิ้วก็คือจะไม่เขียนทุกคนเพราะว่าอยู่ห้อง อยู่ห้องแต่ว่าดัดขนตางงปะล่ะทุกคนแล้วฟิล์มก็ไปซื้อดินสอเขียนขอบตามาแล้วมันไม่ใช่ขอบตาอารมณ์เหมือนแบบว่าอายไลเนอร์แต่เป็นแบบดินสออะมันก็จะเป็นเรียวฟิตของเมลินดา นี่เลยฝาม่วงๆแบบนี้ฟิล์มเอาสีน้ำตาลมา เดี๋ยวขอเขียนก่อนแล้วก็ค่อยปัดมาสคาร่าโอ้ย เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นประมาณนี้ทุกคน เฮ้ย คือด้วยความที่น้องเป็น feel แบบดินสออะ เขียนเท่ากันปะเนี่ย แต่มันแค่เป็นเส้นๆทุกคนไม่เป็นไร อ่ะต่อไปก็คือปัด มาสคาร่าคิ้วก็คือไม่เขียนอย่างที่บอกเพราะว่าอยู่ห้อง ใช้เมมโมรีนะคะสีชมพูกันน้ำมั้ง ไอ้ยะ กระจกไม่ดงไม่ดูมาแล้วดูหน่อยละกันรู้สึก แปลกๆ อ่ะดูกระจกหน่อยว่าจะขนตายาวมาก ไม่ต้องปัดเยอะเพราะว่าตอนล้างล้างยาก จบแล้ว สำหรับหน้าเรานะคะในวันนี้ ต่อไปทาลิปค่ะ ก็คือจะใช้เป็นเพอร์ลิเพอร่า ชุบ สีอะไรอะ22แต่ว่าพอเติมฟิลเลอร์ที่ปากมาก็คือฟิล์มรู้สึกว่าเนื้อปากก็จะเยอะกว่าเดิมทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้คือถ้าทุกคนไปย้อนดูคลิปช่วงต้นปีใช่ปะ ก็แบบจะเห็นความต่างเลยว่า ปากมัน เล็กๆมันก็ไม่ได้เล็กมากก็เป็นคนมีเนื้อปากแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่พอเติมฟิลเลอร์ก็คือ เห็นว่าเราจะมีช่วงร่องตรงเนี้ย สีชมพูแบบถูกใจ เรียบร้อยค่ะสำหรับการแต่งหน้าของเรานะคะ หน้าไม่ลอยใช่ไหมวันนี้ก็คือมัดผมเรียบๆอยู่ห้อง เสร็จแล้ว แล้วก็ต่อไป ทากันแดดอยู่ห้องก็ทาน้องเป็น UV Bright Body Serum ของมิซูมิ 0% แอลกอฮอล์ ไม่ได้สปอนเซอร์นะฟิล์มซื้อมาจาก Shopee คืองงมาก Shopee ราคาหนึ่งเซเว่นราคาหนึ่งไปโลตัสก็ราคาหนึ่งฟิล์มแบบที่ไหนคือราคาจริง ฟิล์มงงมาก โปะไปเลยจ้า แล้วฟิล์มก็ไป dip ผิวมาด้วยทุกคนแต่ว่า ทำไปครั้งเดียวนะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเห็นความต่างแบบว้าวขนาดนั้นเพราะมันคือครั้งเดียวบางคนก็พอรู้ว่าฟิล์ม dip ผิวก็แบบขอภาพเปรียบเทียบอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่ามันแค่ครั้งเดียวทุกคนมันต้องทำถี่ๆพวกเนี้ยมันถึงจะเห็นผลแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยซื้อพวกโปร2 เดือนทำไป แล้วมันก็ไม่ได้เจ็บนะมันก็คือเหมือนการเจาะเลือดเหมือนให้น้ำเกลือกันอะ ชึบ ข้างนี้ยังทำไม่เสร็จ เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน Get Ready with me วันนี้ก็คือ finish แล้วนะจ๊ะ ก็คือตื่นเช้ามาเพื่อใช้ชีวิตตอนเช้าให้มันเยอะขึ้น มีเวลาให้กับตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็มีเวลาในการเคลียร์งาน เพราะฟิล์มทำงานออนไลน์ใช่ปะ ก็ มานั่งทำนู่นทำนี่หาคอนเทนต์ใหม่ๆมาลงใน TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ แต่ว่าหลักๆช่วงเนี้ยจะลง TikTok บ่อยก็ฝากกดติดตามช่อง TikTok กันด้วยนะจ๊ะ ชื่อเดียวกันกับ IG film_sdr มีช่องเดียวนะจ๊ะ ช่องที่เหลืออะไรก็ไม่รู้งงเหมือนกัน แต่ว่าฟิล์มเล่นแค่แอคนี้กับอีกแอคหนึ่งที่เป็นช่องรถทุกคนก็น่าจะรู้แหละก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปทำคอนเทนต์ TikTok ลงก่อนไปละค่ะ บ๊ายบาย